มิจฉาชีพมาอีกแล้วค่ะ คราวนี้มาในรูปแบบการส่งต่อข้อความในโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับเอกสารแจ้งค่าปรับหรือใบสั่งจราจรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเป็นเอกสารปลอมค่ะ ศูนย์บริหารงานจราจรสำนักงานตำรวจแห่งชาติแนะประชาชนตรวจสอบความถูกต้องใบสั่งจราจรที่ส่งไปรษณีย์ถึงบ้าน พร้อมแนะวิธีเช็คของจริงของปลอมค่ะสำหรับการออกใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำการส่งไปรษณีย์ไปยังเจ้าของรถนั้นจะต้องมีการลงระบบ PTM ซึ่งเป็นระบบตรวจสอบใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์สำหรับประชาชนสำหรับขั้นตอนในการออกใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์ใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์ครั้งแรกจะมีรูปถ่ายรถหมายเลขทะเบียนรถและข้อหาการกระทำความผิดครบหากไม่จ่ายค่าปรับใน7วันจะมีใบเตือนค่ะส่วนใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์ครั้งที่2เป็นใบเตือนให้ชำระค่าปรับใบสั่งซึ่งในเอกสารครั้งที่2นี้จะไม่มีรูปถ่ายรถประกอบจะมีแค่ QR code บอกวิธีการชำระเงินและมีลายเซ็นของนายตำรวจระดับสารวัตรขึ้นไปเซ็นประกอบแต่ยืนยันว่าเป็นเอกสารทางราชการจริงสำหรับผู้ได้รับใบสั่งจราจรสามารถตรวจสอบความถูกต้องว่าเป็นใบสั่งจริงได้ตามช่องทางดังนี้ค่ะ 1. สามารถนำเลขที่ใบสั่งเข้าไปตรวจสอบได้ที่ใบสั่งจราจรออนไลน์สำหรับประชาชนและจุดสังเกตที่สำคัญบัญชีปลายทางที่จะรับเงินจะต้องเป็นบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่าปรับจราจรเท่านั้นค่ะถ้าเป็นชื่อบัญชีส่วนบุคคลให้สงสัยไว้ก่อนเลยค่ะว่าเป็นใบสั่งปลอมอย่างไรก็แล้วแต่ขอให้ประชาชนตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนทุกครั้งก่อนทำธุรกรรมทางการเงินเพื่อจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพค่ะ